ตลาดกำลังจับตาดู Ripple ยื่นขอใบอนุญาตธนาคารในสหรัฐ อาจจุดชนวนให้ XRP พุ่งทะลุ 5 ดอลลาร์ก่อนสิ้นปีนี้ หากอนุมัติ Ripple จะเป็นสถาบันคริปโตแห่งแรกที่มีสถานะธนาคารของรัฐบาลกลาง ทำให้ XRP มีบทบาทสำคัญในโครงสร้างการเงินสหรัฐ Futures Open Interest พุ่ง 8.9 พันล้านดอลลาร์ ชี้สถาบันเข้าลงทุนหนัก แม้ปริมาณสปอตช่วงสุดสัปดาห์จะเบาบาง Bitcoin สร้างประวัติศาสตร์แซง Amazon ได้สำเร็จ มูลค่าตลาดทะลุ 2.5 ล้านล้านดอลลาร์แล้ว ตอกย้ำสถานะทองคำดิจิทัลกำลังเล็งเป้าหมายเงิน คุณเคยสงสัยไหมว่าอะไรที่ทำให้ Ethereum ทะลุ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐสร้างจุดสูงสุดใหม่ ปัจจัยสำคัญมาจากความหวังใน Ethereum Spot ETF มูลค่ารวมที่ถูกล็อกใน DeFi ใกล้1แสนล้านดอลลาร์และ ETH ที่ถูก staking สูงเป็นประวัติการณ์ นอกจากนี้ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ เช่น การปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐยังผลักดันให้นักลงทุนมองหาสินทรัพย์ปลอดภัยในคริปโตเคอเรนซี ทั้ง Bitcoin ที่พุ่งทะลุ 125,000 ดอลลาร์ และ Ethereum ลองจินตนาการถึงอนาคตที่หุ้นใหญ่ๆ อย่าง Tesla หรือ Nvidia ซื้อขายได้ตลอด 24 ชั่วโมง และชำระเงินได้ในไม่กี่วินาที NASDAQ ได้ยื่นเรื่องต่อก.ล.ต. เพื่อขออนุญาตให้หุ้นที่จดทะเบียน สามารถซื้อขายในรูปแบบโทเค็นได้ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญของการรวมการเงินดั้งเดิมเข้ากับบล็อกเชน แม้โรบินฮูดจะเปิดตัวหุ้นโทเค็นในยุโรปแล้ว แต่สถาบันการเงินดั้งเดิมกลับแสดงความกังวล โดยเฉพาะเรื่องสภาพคล่องและสิทธิผู้ถือหุ้น คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไม Bitcoin ถึงพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทั้งที่ยอดเหรียญใน Exchange ลดลงต่ำสุดในรอบ 6 ปี ล่าสุด Bitcoin ทะลุ 125,000 ดอลลาร์ทำสถิติใหม่ ส่วนยอดใน Exchange เหลือเพียง 2.83 ล้าน BTC ต่ำสุดในรอบ 6 ปี การที่เหรียญออกจาก Exchange จำนวนมาก บ่งชี้ว่านักลงทุนกำลังถือระยะยาว เหมือนเก็บของมีค่าในตู้เซฟส่วนตัว ไม่ใช่เอามาวางขาย ตัวเลขล่าสุดเผย Solana ครองตลาดหุ้นโทเค็นกว่า 95.6%ทิ้งห่างคู่แข่งอย่างไม่เห็นฝุ่น ความสำเร็จนี้มาจากเงินทุน Stablecoin ไหลเข้า 2 พันล้านดอลลาร์ และการอัปเกรดสำคัญอย่าง Alpenglow และ Firedancer ซึ่งช่วยเพิ่มความเร็ว ความน่าเชื่อถือ และปริมาณการซื้อขายที่ทำสถิติใหม่ ทำให้ Solana เป็นที่ดึงดูดใจนักลงทุนอย่างมาก ถ้าคุณยังฝากเงินกับธนาคารด้วยดอกเบี้ยต่ำๆ คุณอาจกำลังพลาดโอกาสสำคัญ Patrick Collison CEO Stripe ชี้ว่า Stablecoin ที่ให้ผลตอบแทนสูง จะบีบให้ธนาคารต้องเสนออัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่แข่งขันได้มากขึ้น ปัจจุบันดอกเบี้ยเงินฝากในสหรัฐและยุโรปต่ำกว่า 1%มาก ทำให้ Stablecoin มีโอกาสเข้ามาเปลี่ยนแปลงตลาดนี้ แม้กลุ่มล็อบบี้ยิสต์ธนาคารจะพยายามจำกัดก็ตาม หากคุณกำลังมองหาการลงทุนคริปโตที่หวือหวา โปรดฟังให้ดี เพราะ Defiance กำลังจะเปิดตัว ETF Leverage 3 เท่า กองทุนเหล่านี้จะติดตาม Bitcoin Ethereum และหุ้นเทคโนโลยี โดยมีเป้าหมายเพิ่มผลตอบแทน 3 เท่า แต่ความเสี่ยงก็สูงขึ้น 3 เท่า เช่นกัน จำไว้ว่า Leverage 3 เท่าก็เหมือนการขับรถด้วยความเร็วสูง คุณอาจไปถึงที่หมายเร็วขึ้น แต่โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็สูงขึ้นมาก Walmart กำลังนำคริปโตสู่ชีวิตประจำวัน WanPay จะเปิดเทรด Bitcoin Ethereum ในแอป โดยตรงผสานคริปโตกับการใช้จ่ายท้าทายฟินเทค นักลงทุนคริปโตต้องจับตา Bitwise ยื่นขอ Aptos Spot ETF ดันราคา APT พุ่งกว่า 30% ในสัปดาห์เดียว การเคลื่อนไหวนี้แสดงความเชื่อมั่นในบล็อกเชน Aptos และอาจนำเงินทุนใหม่หลายพันล้านดอลลาร์เข้าสู่ระบบนิเวศ หากได้รับการอนุมัติ นี่อาจเป็นคลื่นลูกใหม่ของการยอมรับโทเค็น Layer 1 หลัง Bitcoin และ Ethereum ตลาด Stablecoin กำลังสั่นสะเทือน เมื่อ PYUSD ของ PayPal พุ่งทะยานกว่า 113%ในเดือนเดียว PYUSD มียอดฝากบน Sparklane ทะลุ 135 ล้านดอลลาร์ และปริมาณหมุนเวียนพุ่งถึง 2.54 พันล้านดอลลาร์ ขึ้นแท่น Stablecoin อันดับ 7 ของโลก แม้จะเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ก็ยังคงเป็นส่วนเล็กๆ เมื่อเทียบกับยักษ์ใหญ่อย่าง USDT และ USDC ที่ครองตลาดเกือบ 85%ถ้าคุณคิดว่าธนาคารยักษ์ใหญ่ยังคงมองข้ามโลกคริปโต คุณอาจกำลังพลาดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการการเงินดิจิทัล Goldman Sachs ได้กลับมาเปิดโต๊ะเทรดคริปโตอีกครั้ง พร้อมขยายการนำเสนอผลิตภัณฑ์อนุพันธ์บิตคอยน์และสินค้าที่มีโครงสร้างซับซ้อน เพื่อตอบรับความต้องการของลูกค้าสถาบัน และที่สำคัญแพลตฟอร์ม GS DApp ที่ขับเคลื่อนการแปลงสินทรัพย์เป็นโทเค็นกำลังจะแยกตัวเป็นอิสระ เพื่อเร่งผลักดันกลยุทธ์สินทรัพย์ดิจิทัลของธนาคารในระยะยาว